เพิ่งเริ่มต้นทำออนไลน์ทำยังไงให้ได้ตังค์มีใครอยากรู้ไหมคะว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นมือใหม่ถ้าเราเพิ่งเริ่มต้นเข้ามาทำเนี่ยทำยังไงมันถึงจะได้ตังค์เพราะหลายคนยังไม่ได้ใช่ไหมวันนี้โค้ชมีคนหนึ่งค่ะเพิ่งเรียนจบปุ๊บแล้วก็เพิ่งเริ่มเข้ามาบนออนไลน์เลยแล้วก็เดือนแรกก็ทะลุแสนไปเลยจ้านะคะก็คือนี่เลยค่ะน้องพลอยนะคะเอาหลักฐานมาให้ดูนะว่าเป็นไปได้แม้ว่าคุณจะเป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นคุณก็ได้เงินแต่ว่าคราวนี้มันมีเทคนิคบางอย่างใช่ป่ะมันไม่ใช่ว่าทุกคนเข้ามาปุ๊บแล้วทำกันได้ทุกคนมาเอาความลับดีกว่าว่าอะไรที่ทำให้พลอยเพิ่งเริ่มต้นเข้ามาบนออนไลน์แล้วเดือนแรกปุ๊บทะลุแสนเลยจ้า ต้องบอกว่าแบบนี้ตอนแรกอะอัดคลิปทะลุหมื่น
อืมใช่ค่ะ
คลิปทะลุหมื่นยังไม่ทันโพสต์ทะลุแสนแล้วเรียบร้อยเลยต้องอัดใหม่นะคะอันไหนบอกหน่อย
ใช่ ก็ที่ทะลุแสนเลยมันเป็นเพราะว่าให้ ล้วนๆให้แบบจากสิ่งที่เรามีเนี่ยแหละให้แบบบริสุทธิ์โดยที่เราไม่ต้องหวังเลยว่าสักวันหนึ่งเขาจะเดินกลับมาซื้อเราไหมเราไม่จำเป็นต้องคิดตรงนั้นแค่วันเนี้ยถ้าเราถามตัวเองว่าเราให้พอแล้วอะให้เขาแบบเต็มๆแล้วอะสิ่งนั้นแหละจะย้อนกลับมาหาแบบ
ใช่แล้ว
โดยไม่ต้องหวังอะไรเลยแล้วก็ที่ได้อีกอย่างก็คือได้จากโค้ชใหม่ เหมือนกับวันแรกอะตัดสินใจแล้วว่าจะต้องไปเป็นพนักงานประจำชัวร์ๆคือจบมาต้องไปอืม
คือจะบอกว่า พนักงานประจำอ่ะไม่ได้ไม่ดีเพียงแต่ว่าถ้าเราอ่ะไม่ได้
อืม
happy ที่จะเป็น่
ใช
เราก็เลยหาวิธีอื่น
ใช่
เอาไงต่อ
ก็เลยมาเจอโค้ชก็เลยสมัครลง mentor กับโค้ชแค่จ่ายเงินเท่านั้นแหละโอ้โห
<laughs> ทำไมจ่ายเงินแล้วมันยังไง
คืน <laughs> มันคืนกลับมันแบบไม่คิดอะแล้วโค้ชก็ช่วยตอกย้ำตลอดว่าแบบเฮ้ยทำได้พี่น็อตด้วยแบบ
ทำอันนี้ดิพี่น้อยก็จะสอนเรื่องเทคนิคใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่
รูปก็สวยขึ้นไลฟ์ก็สวยขึ้น
ใช่ทุกอย่าง
ไปแบบหน้าเพจก็สวยขึ้นแล้วก็โค้ชให้ไอเดียในการหาเงิน
ใช่ อืม
ไปหลายอย่างมาก
จริง
แล้วก็คว้าทุกอัน
ใช่ เลยได้เป็นแสนตอนนี้เลย <laughs> เพราะเอาสิ่งที่แบบโค้ชกับพี่น็อตบอกอะเพราะแบบเฮ้ยได้คุยแล้วแบบเฮ้ยคุยมีแต่เงินมีแต่เงินมีแต่เงินแล้วเราแบบเอาไปทำเอาไปทำอย่างเงี้ยก็ได้เงินกลับคืนมาแบบ
ใช่ซึ่งมัน
อืม
เป็นสิ่งที่ตลาดต้องการรู้บอกว่าแค่ตัดสินใจอะว่าโอเคทำอันนี้อะ ไม่ถึง24ชั่วโมงได้ตังค์จากสิ่งนั้นเลยทันที
ใช
ไหน่ๆพลอยบอกสิว่าตอนนี้ได้ตังค์จากอะไรบ้างทำเงินจากอะไรได้บ้าง
ทำจากคอร์สออนไลน์ก็ได้เจอตัวก็ได
คอร์สออนไลน์ก็มีคนลงนะจ๊ะเจอตัวก็มีคนลงนะจ๊ะเป็น private mentor ก็มีคนลงนะจ๊ะ
้ ใช่ ใช่
ยังไงต่อเอ้า
แล้วก็รับถ่ายแบบออกไปถ่ายให้
ออกไปถ่ายให้ก็ลงนะคะ
ใช่
อะไรอีก
เบอร์มงคลค่ะแล้วก็สินค้ามนัญญาก็ได้
โอ้ปังมากปังมาก
มัน สองกระเป๋าไม่พอแล้วแหละ <laughs> ถูกต้อง
โอ้โหก็เลยมีอีกกระเป๋านี่ไงอีกคนนึงมาช่วยเก็บนะคะก็คือเขาทำคู่กันแล้วโค้ชบอกว่าเฮ้ยทำคนเดียวไม่เอา เราเอาแบบว่าทำคู่กันเลยเราไม่ต้องมาแบบเขินๆเหนียมๆไม่อายบอกเลยฉันคือแฟนกันอย่างนี้พอจุดยืนอ่ะมันได้ใช่ป่ะพอเขาเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่าสองคนนี้ต้องออกมาคู่กันแล้วสนับสนุนแล้วมันจะส่งเสริมกันแล้วก็ให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขารับทุกอันและทำทันทีข้อแตกต่างคือนอกจากรับทุกคำแนะนำอ่ะสองคนนี้ทำทันทีณเวลานั้นคืออีกไม่ถึง24ชั่วโมงเขาทำเลยทุกอย่างที่โค้ชบอกเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ค่ะมันเลยทำให้สองคนนี้มีผลลัพธ์แบบเลยป้ายมากๆเลยเนาะอ่ะเมื่อกี้พลอยบอกไปแล้วนะให้คุณอาซ่าบอกอีกอันนึงดีกว่าว่าตั้งแต่ทำคู่พลอยแล้วทำจริงจังมันเกิดผลลัพธ์ยังไงและมันได้จากอะไร
คือต้องบอกแบบนี้ก่อนหน้านี้ เรียกได้ว่าเราแบบไม่ได้มีความสุขจริงๆแต่พอมาเจอโค้ชแบบเจอตัวโค้ชอะแล้วเราแบบกัดไม่ปล่อยโค้ชบอกทำแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วมีอันนึงที่แบบว่าโค้ช confirm เลยว่าถ้าเกิดว่าแบบ ทำแบบผู้ติดตาม 2,000 ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจะไม่ต้องมาเจอเราก็เลยหาวิธีว่าเฮ้ยเราทำยังไงวะเราถึงจะได้เจอโค้ชสรุปว่ามันก็เลยไลฟ์ได้โดยที่ไม่ต้องมีผู้ติดตามก็คือกัดไม่ปล่อยว่าฉันจะต้องอยู่กับคนนี้ต้องเจอต้องเติมพลังแบบพอ
บอกอะไม่ประมาณอาทิตย์เดียว
ใช่ ไม่ถึงเลยค่ะโค้ชใช่
ไม่ถึงอาทิตย์บอกว่าถ้ายังทำผู้ติดตาม 2,000 ไม่ได้ไม่ต้องมาเจอกันโอ้โหคราวนี้สองคนนี้ทำแหลก
ใช่ จริง
ค่ะพอเขาทำแล้วคือเขาทะลุแสนใช่ไหม นาซ่าเขียนมาบอกว่า จะมาดูที่ด้วยที่จะจัดงาน
ใช่ ใช่ใช่
ไปวันไหนคะ
ใช่
เลยถามกลับไปว่าบอกผลลัพธ์มา3อย่างว่าได้ผลลัพธ์อะไรบ้าง
ใช่
แล้วก็บอกผลลัพธ์มาแล้ว
ที่บอกโค้ชไปคือแบบมีความสุขกับการไลฟ์แล้วก็อยากไลฟ์ทุกวันได้เพราะว่าเมื่อก่อนนะโค้ชบอกว่าเหมือนเราแบบไลฟ์แบบไม่ได้เป็นตัวเองแต่ทุกวันนี้แบบอยากไลฟ์ทุกวันแล้วยิ่งโค้ชบอกว่าให้ไลฟ์คู่กับน้องพลอยอย่างเงี้ยโอ้
สน
ยสุนุกมา
ก ใช่พอทำ
งอแง
ก
คู่กัน
เลย
ทำไม
ใช
วันหนึ่งบอกว่าออกไลฟ์คนเดียวบ้าง
่ ไม่โค้ชบอกว่าต้องออกไลฟ์คู่หนูก็เลยยืนยันไปเลยไม่โค้ชบอกว่าต้องไลฟ์คู่เท่านั้น
ไม่ ถ้าบอก
จะบอกแบบนี้นะคะทุกคนวันนี้ค่ะที่ทั้งสองคนนี้เพิ่งเริ่มต้นแต่ว่าทำเงินได้นอกจากความตั้งใจความมุ่งมั่นความเชื่อมั่นแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาอยากจะบอกว่าเพิ่งเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวงโคจรครอบครัวโค้ชใหม่แต่ว่าโค้ชสัมผัสได้ถึงความรักแล้วก็ความเชื่อใจแล้วก็ความศรัทธาในตัวโค้ชมากๆเพราะฉะนั้นเวลาคุณฟังคำจากใครที่คุณแบบรักและเชื่อมากอะและคุณทำทันทีโดยไม่มีข้อแม้ไม่มีข้ออ้างไม่มีใดๆเลยเพราะว่าถ้าเขาบอกให้ทำแบบนี้โอเคงั้นฉันทำเพราะว่าถ้าฉันไม่ทำเดี๋ยวฉันไม่มีผลลัพธ์แล้วเดี๋ยวฉันไม่ได้เจออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ค่ะมันเลยทำให้ทั้งสองคนนี้ทั้งได้เงินทั้งปังทั้งมีความสุขทั้งคนมาขอบคุณแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าศักยภาพของตัวเองมันมีขนาดไหนเพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะเริ่มต้นคุณแค่ต้องมีคุณสมบัติต่างๆที่บอกมาทั้งหมดนี้นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า ทั้งน้องพลอยแล้วก็ครูนาซ่านะคะ เป็นตัวอย่างของคนที่เพิ่งเริ่มต้นแต่เอาจริง เพราะฉะนั้นจะบอกว่าจะหลักแสนหลักล้านสองคนนี้ก็ทำมาได้แล้วในเวลาอันสั้นด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามันถึงเวลาของคุณมันถึงเวลาที่คุณตัดสินใจว่าจะเอาจริงๆ หาพี่เลี้ยงของคุณซะ คุณอาจจะมาหาโค้ชใหม่หรือไม่ใช่โค้ชใหม่ก็ได้ แต่ขอให้คุณไปหาพี่เลี้ยงที่ใช่อะสำหรับคุณ และทุกอย่างมันจะค่อยๆไปในทิศทางที่เหมาะสมมากขึ้น ตั้งแต่มาเจอมีความสุขมากไหมคะ
มากค่ะ <laughs>
นี่จะบอกว่าคุณนาซ่านะคะ จริงๆชอบแบบว่าแนวความคิดแนวจิตวิญญาณเนาะแต่ว่าสิ่งที่มันเป็น trigger เล็กๆนะคะ ที่โค้ช ปรับให้อ่ะคือ ทุกครั้งที่ยิ้มอ่ะ ไม่ได้มีความสุข เพราะฉะนั้นการที่เราเสแสร้งแกล้งว่าเฮ้ยฉันมีความสุขฉันมีความสุข กับเส้นบางๆที่ใช่ฉันมีความสุขจริงๆอ่ะผลลัพธ์แม่งต่างกันเลย และวันนี้ค่ะ ทุกอย่างผลลัพธ์ทุกอย่างมันบ่งบอกถึงว่าข้างในเป็นยังไง มีความสุขจริงได้ขนาดไหน ผลลัพธ์ปังระเบิดขนาดนั้นค่ะเนาะ
จริงค่ะโค้ช
นี่ภูมิใจมากนะคะ ไม่ถึง1เดือนทะลุแสนค่ะ ดีใจด้วยนะคะ ส่วนคนนี้จริงๆสถิติเขา3เดือนล้านเนาะแต่ว่าพอเริ่มมาทำด้วยกันก็ปังมากขึ้นด้วย วันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้กับทุกคนค่ะ ส่วนใครอยากไปติดตามนะคะ ติดตามได้ที่เพจ
<laughs> คุณอาซ่านักปั้นแม่ค้าออนไลน์ตัวจริงค่ะ
ใช่แล้วก็จะเจอทั้งสองคนนี้ค่ะ วันนี้โค้ชไปแล้วนะคะ mentor เปลี่ยนชีวิตคุณได้แน่นอน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย